เราต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับขอโทษนะที่หายไปนานเนื่องจากกูติด อีกเกมอื่นที่มันไม่ใช่การลงคลิปอะไรนี้คือเอาง่ายคือขี้เกียจครับ ไม่ต้องสงสัยตรงนี้นะไปเล่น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 ไปแบบปกติเฉยไม่ได้อัดคลิป เดี๋ยวก็มาสอนวิธีการลงมาอีกหลังวันนี้เราก็จะมาเล่น Melon Playground นะ เดี๋ยวเราจะมาเกิดเรื่องกันก่อนเลยดีกว่าว่าแต่ละตัวนั้นชื่ออะไรบ้างนะครับ เนี่ย อันดับแรกไอตัวนี่ไอเมลอนตัวนี้มันชื่อว่าไอเขียวนะส่วนไอเนี่ยมันชื่อว่าไอส้มก็ดูจากสีได้เลยไอนี่ชื่อว่าไอเหลืองครับผมโอ้โหเหลืองแหละ ส่วนไอเชี่ยนี่ไอแดงครับผม เราจะมาเกิดเรื่องกันประมาณนี้ก่อนนะก็คือสายไอสี่คนเนี้ยมันเป็นเพื่อนกัน อ่ะแล้ว ไอเมลอนเนี่ยมันพาเพื่อนๆหรือไอเขียวเนี่ยมันพาเพื่อนๆไปเจอเรื่องสวยๆก็คือมันพาเพื่อนไปที่ไหนสักที่หนึ่งในเมือง Melon Playground แล้วมันไปเจอกับพวก ตัวอะไรบางอย่างเป็นพวกเอเลี่ยนที่จะมายึดครองโลกนะมาเดี๋ยวเรามาเปิดเนื้อเรื่องก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปนะ นี่ก็อากาศยามเช้าจริงๆชวนเพื่อนไปดิไปเที่ยวที่เมืองหน่อยดีกว่า เอาล่ะฉันต้องรีบไปตามพวกมันก่อน เหมือนมันจะอยู่กันที่สวนสาธารณะ ไอ้เกียร์มันนัดไว้ตั้งนานนะทำไมมันไม่มาสักทีวะเนี่ยนี่ก็ปาเป็นประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะเนี่ย มันน่าจะตื่นสายมากกว่านะ ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวมันก็มาเองแหละจะอะไรนักหนาอากาศก็ไม่ได้ร้อนนะวันเนี้ยได้ทำทีท่าเหมือนฝนจะตกด้วย นะคะว่าจะพาเราไปเดินเป็นทั่วเมืองเลยไปพาไปเที่ยวเนี่ย งั้นเหรองั้นก็น่าจะดีอยู่แหละ แล้วเมื่อไหร่มันจะมาวะเนี่ย แบบพี่เขียว โอ้นั่นไงอยู่ข้างหน้ากันเอง ฮ่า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  ดีทุกคน อ๋อท่านมาแล้วขอโทษทีว่าพอดีตื่นสาย โอ้โหตื่นสายแหละโอ้ตื่นสายแล้วโอ้โหก็ว่าจะไม่มานานเนี่ย แล้วจะพาไปทัวร์เมืองเหรอจะเลี้ยงอะไรกินป่ะฮะอุตส่าห์มารอตั้งนานข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยเนี่ยเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองไอ้แดง กูอยู่นี่กูอยู่นี่มึงมองไม่เห็นหัวสีกูฉันแม่งชัดกว่าคนอื่นอีกมั้งเนี่ย เราจะพาไปเดินเล่นเหรอฮะ ใช่ใช่ใช่จะพาไปเดินเล่นแล้วก็จะพาไปกินขนมด้วย อู้นมอยากกินอยากกิน ไม่อยากกินนะฉันอยากกินข้าวมากกว่าเพราะกูยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเดี๋ยว โอเคก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันจะพาพวกนายไปเองอะนะไปกันดีกว่าพวกเราเดินไปนี่แหละ ประมาณ 2-3 เมตรอะโอเคได้ก็ได้วะไอ้เหี้ยสองเราต้องเลี้ยงข้าวด้วยรู้แล้วนะ อันเลี้ยงอยู่แล้วแหละ อุตส่าห์ให้พวกนายรอนานสักขนาดเนี่ย <coughs> ท่านได้ข่าวว่าในเมืองที่เนี่ยมีแต่เรื่องแปลกๆนะมึงว่าไงนะไม่เหมือนกับเมืองที่แล้วที่เราเคยมาที่เราเคยไปใช่ไหมอยู่ได้แค่1 อาทิตย์เท่านั้นแหละไอ้เหี้ยวิ่งเลยไอ้สัตว์ไม่อยู่แล้ว มึงว่าเมืองนี้จะไม่มีอะไรแปลกๆนะเนี่ยไม่มีอะไรหรอกแปลกๆหรอกนะเพราะว่าเมืองนี้ไม่เคยมีข่าวเรื่องเหตุการณ์ร้ายๆอะไรเลย ถ้าจะมีก็แค่โจรปล้นธนาคารฮะโจรปล้นธนาคารโอ้ยสัตว์ <coughs> แล้วเมื่อไหร่เราจะถึงเนี่ยไอสัตว์เพิ่งเดินมาแค่อะไรดิ อีกกี่เมตรเองนะเว้ยไอสัตว์มึงใจเย็นดิเฮีย มันจะอยู่ใกล้อะไรขนาดนั้นนะแล้วที่พักเราล่ะ ก็ไปจองมาให้แล้วนะ เข้าอุโมงค์นี้ไปเดี๋ยวก็เจอตลาดจากที่พวกเขามาจากอุโมงค์ โอ้ยเมืองนี้มันใหญ่จริงๆด้วยแฮะ ดูเหมือนเพราะว่ารถเนี่ยมันมีอยู่เต็มอุโมงค์เลยนะขับผ่านไปผ่านมา กูเสียโดนรถชนชิบหายเลยไอ้เหี้ย เออเราถึงแล้วใช่ไหมเนี่ยในเมืองโอ้ดูดิมีคนอ๋อเรื่องเงิน3 ล้านน่ะเหรอไอสัตว์ เฮ้ยเป็นล้านเลยเหรอเพื่อนไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลยไอ้สัตว์ เฮ้ย เอาฉันคิดว่าเราควรจะกลับกันได้แล้วนะเว้ยนี่ก็เย็นแล้วเนี่ยนั่งรถมาตั้งหลายชั่วโมง ใช่ซื้ออะไรไปกินที่คอนโดก่อนละกัน ข้างหน้ามันจะมีร้านขายของด้วย ไปพวกเราไปกันโอ้มีของเต็มเลยเนี่ยมีแอปเปิ้ล มีข้าวโพดมีแตงโมมีฟักทองแล้วก็มีนัมเบลด้วย สวัสดีครับคุณลูกค้ารับอะไรดีครับผมทุกอย่างที่นี่เนี่ยราคาประมาณ2 ดอลลาร์ ทุกอย่างที่นี่ที่เราขายเนี่ยประมาณ3 ดอลลาร์ครับผม3 ดอลลาร์เลยเหรอโอ้ก็ใช้ได้อยู่นะราคาเนี่ย เฮ้ยพวกนายดูนี่สิ เอ้นี่ฉันยกได้สบายสบายเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอาเป็นตกเป็นตก โหแตกไปเลยครับจากค่าเสียหายไปเลยนะครับ งั้นค่าเสียหายก็คือราคาของเจ้านี่นะครับกี่บาทครับเนี่ย ผมก็บอกไปแล้วครับ3 ดอล3 ดอล3 ดอลเหรอครับ อันนึงนะเดี๋ยวผมหยิบตังค์ก่อน สมมติว่าอีกเป็นตังค์แล้วกันนะครับ คุณมาเลยครับ เพื่อนๆจะซื้ออะไรฉันขอฟักทอง ฟักทอง ดึงขอไป2 ลูก ได้ งั้นเป็นว่าผมขอเหมาเป็นว่าผมเหมาเลยนะครับอันนี้ครับราคา อันนี้นะครับเอาเหมา โอ้คุณเหมาเลยครับเอาไปหมดเลยครับ ขอบคุณพวกคุณมากเลยนะครับผม ไม่เป็นไรครับ พวกเรามาใหม่อะครับ แถวนี้มีตลาดไหมครับเนี่ย อ๋อ มีเต็มเลยข้างหลังผมเนี่ยแหละ ผมแค่มานั่งข้างหน้าเฉยๆอะ อ๋อ โอเคครับ <laughs> พวกเราจะยอมแพ้ซะเถอะ ตอนนี้พวกเราเอเลี่ยนได้มาบุกที่นี่แล้ว พี่เอเลี่ยน เอาไอ้สัตว์คนขายหายไปแล้ว ห่วย ยอมศิโรราบซะดีๆ ฮ่าฮ่า ฮ่า จะเลยจะเลย ยอมศิโรราบซะ เพื่อที่พวกแกจะได้ไม่ตายนะ จะแล้วจะแล้ว ยอมก้มหัวต่อราชาเอเลี่ยนและเหล่าจักรพรรดิเอเลี่ยนซะเถอะ สรุปจะราชาหรือว่าจะจักรพรรดิวะเพื่อน เอาเป็นว่าเล่นทั้งสองอย่างเลยแหละ ต้องมากเลย ยอมแล้วจ้า โอ้ shit โปรดติดตามตอนต่อไป